เรียกว่านี่คืออีเวนท์ที่รวบรวมนะคะบรรดาคนรักหนัง Star Wars จากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ที่นี่คงไม่ผิดเลยละค่ะ เพราะว่าในงาน Star Wars Celebration ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะมีผู้ที่ชื่นชอบหนังแฟรนไชส์เรื่องนี้มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะโดยแต่ละคนนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นแฟนตัวยงของ Star Wars ค่ะ เราจะเห็นได้จากการแต่งคอสเพลย์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Darth Vader กองทัพ Stormtrooper Chewbacca นะคะซึ่งคุณผู้ชมพอมาจากที่ญี่ปุ่นนะคะก็ข้าวของต่างๆจาก Star Wars ในแดนอาทิตย์อุทัยนี่คือไม่เหมือนใครแล้วค่ะ เราจะได้เห็นนะคะทั้งตุ๊กตาขอพรนะคะอย่างดารุมะใบหน้าของ Darth Vader หรือว่า Darth Vader ในชุดซามูไรก็มีมาให้ชมค่ะ Star Wars Celebration เป็นงานเฉลิมฉลองของคนรัก Star Wars ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ โดยจะหมุนเวียนไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ซึ่งญี่ปุ่นก็เว้นว่างจากการจัดงานนี้ไปตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วล่ะค่ะ ทำให้การจัดงานที่ญี่ปุ่นครั้งนี้แฟนๆมาร่วมงานกันเยอะมากๆเลย สมกับเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องวัฒนธรรมป๊อปและดินแดนแห่งคอสเพลย์ค่ะ ภาคใหม่นะคะของภาพยนตร์ Star Wars นะคะเรื่องนี้ก็คือเป็นภาค Starfighter ค่ะ ประกาศนะคะว่าจะได้พระเอกคนดังไลอัน กอสลิงค่ะมารับบทนำในหนังเรื่องนี้ด้วยเรียกว่าสร้างกระแสให้กับหนังแฟรนไชส์สงครามอวกาศได้ไม่น้อยเลย หลังความนิยมของ Star Wars นะคะดูจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะสำหรับทิศทางในการนำเสนอที่แฟนๆดูเหมือนจะไม่ปลื้มกันนะคะ
Exclusively to theaters on May twenty-eighth, twenty.